สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับซีซั่นใหม่นะครับผมนะก็รีแรงแล้วนะครับทุกคนก็มาดูกันว่าการดันแต้มซีซั่นนี้จะดุเดือดเผ็ดมันสักแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับทุกคนไปครับผม Let's go เดี๋ยวไปดูว่ารีแรงเราไปอยู่แรงไหนกันแล้วก็เราจะไปเริ่มลุยกันเลย
เดี๋ยวฟัง
เมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ไปขอมาเยอะแยะเนี่ย พี่แทม
เขาเห็นเราดันแต้มอย่างนั้นนะน้อง
เนี่ยเนาะ
ไอ้ปืนสลิงอยู่ตรงนี้
ของอยู่นี่
มีกระสุนได้10 เม็ด
ขอแล้วกัน
ไปเอาน่ะ มาร์คให้แล้วน่ะ
ไหล ไหลมายิงตัวชุบเมื่อกี้
ปืน
หิวจัดลงมาหิวจัด
สุดหมด
อ้าวลงมาอย่าตาย
มีอยู่คนเดียวเนี่ยไม่หิวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาไม่ทำอะไรเลยเขาวิ่งฟาร์มอย่างเดียว
อุ้ย
เขาไม่หิวได้ไงพี่หิวของไงอ่ะพี่อ่ะ
หาของเรา
อืม
ซ้ายขวาขวาด้านหน้า
คิวคูลดาวน์อยู่
อยู่ไหนอะอะไร
ข้างล่างนะ ได้บอกนะ
นะฮะ
ตรงมาร์คได้นะ
ไปตรงนั้น
จะได้นี่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ดาวดาวไหมเอาให้ดาวเอาให้ดาว
หมดหมดหมด <laughs> เดินไม่เดียวเลย
อ๋อ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ช่วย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 เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
เฮ้ยอันนี้มี
สุวงเลยสุวงเราแม่งเลย
เหยียบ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 
ตัวก้อนนะ
ของอยู่นี่
เหยียบวง
ไปไหนหรอวะโรงแรมพี่หิว
ไงไงล่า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 ง เจ็บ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 ดาวดาวดาว
มันเก็บของมันไม่สดเลยไม่สดเลย
โดนไปโดนไปโดนไป
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เดี๋ยวอันนั้นก่อนไงน้องค่อยไปไงพี่นั่นนะ
ไปลงไปช่วย
แต่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้าหลังเข้าหลังให้หลังให้
นี่ไม่เหลือ
หมด
ตัวเขายืนได้ดอกใส่เลย ช่วยกูหน่อยช่วย
ยืน airdrop อะไรน้องยืนกลาง
ข้างในมีข้างในมี
รู้แล้ว
ข้างในมีข้างในมี ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มีคนไปช่วยแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยไปดีกว่า
ดาวดาวดาว
แม่งเอ้ยมันอ๋อ
ในเมืองไอ้บอลเต็มเลย
ในตู้ในตู้มีตู้มีตู้มี
Wipeout.
ตู้ดาวตู้ดาว
เออช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โคบอยู่โคบอยู่
Free.
ตัวเดียวตัวเดียว
ไปหลังหลังไปหลังไปตัวนึงดาวดาวดาว
ดาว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 
อ๋อ
อุ้ยอีกตัวนี้ตัวนี้นะ
เฮีย damage 1,200ไม่มีคิว
ไปไหนอีหนู มีตีนะ อย่าโดดเข้าไปดิ
ข้างๆพี่เลย
Double kill.
อืม
ข้างบน
เดี๋ยวฟ้าไปฝั่งนู้นอ่ะเหรียญซ้ายมือบนเนี้ย
เหรียญพอก็ ให้แต่ไปเหยียบเหรียญก็จะตายก่อนไง มันอยู่ตรงนั้นอ่ะสองตัว
อ๋อ โอ้ยเฮียลืมล่ำเลยหน้าพี่อ่ะสี่ตัว
โอ้ยเฮียสามตัวเฮียตรงกู
ตายเถอะตายเถอะพี่วงนี้เสร็จละ
เครื่องดีดไม่ดังอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเหรียญให้
โดดลงไปเหยียบมัน เนี่ยเหรียญตาม
มีตัวอยู่นะตรงนี้ยังนี้เหลือตัวอยู่
เหรียญลงหมดเลย
ระวังด้วย
อืม
เอาตายแล้วเหรียญตายแล้ว
ไอ้ตรงนี้จริงไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้จริง
เก็บเหรียญกัน
เนี่ยมันชุบเพื่อนได้เมื่อกี้ มันนั่งรอตรงนี้เลยเมื่อกี้
ตรงนี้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 มีอีกตรงนี้มีอีก
ไปตรงนั้น
ขอบคุณครับ โอ้ยได้เกิดเหรียญเว้ยโอ้ย
<laughs> เอาเรื่อง
ตะไลตะไลมีตัวเพิ่งเกิดตะไลตรงผมตะไล
เอาล่ะไหน
โคบขึ้นมาหน่อยโคบขึ้นมาหน่อยมีตัวเพิ่งเกิดตรงผม
โอ้เห็นละ คนนู้นเห็นละกำลังไป
เห็นไหม
สองตัวสองตัวสองตัว
โอ้สองตัวนะ
อีกตัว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 นึง ตรงคุณเอกสอนดีอ่ะเอ้ยตรงหนองน้ำตรงหนองน้ำ
skill cooldown อยู่
หมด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 
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้ย อะไรอ่ะโอ้ยหลังนู้นหลังหินนู้นไกลๆนู่น
อืมตรงผมเริ่มนำไปฝั่งนู้นดีกว่า เอ๊ะมีตัวซ้ายฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้ายมาซ้ายมา
มีตัวโดดใหม่หน้าตู้มีตัวโดดใหม่
มีตัวเพิ่งโดดใหม่เต็มเลย
เห็นแล้ว
มันมาหาผมแล้วตัวหนึ่ง
อยู่ด้านใน
มีสามตัวนะ
เนาะ
ไปตรงนั้น
ก็ผมตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้ยชี่เมาส์หลอนโดดเข้าไปแม่งดึงกลับคืนมาโคตรมึน
ตรงขวามือจะมีตัวหนึ่ง
ไปตรงนั้น
โดนเปิดหัวไปแล้วเจ็บมาก
โคตรเจ็บอ่ะตรง mark อ่ะ หลังคอนเทนเนอร์
ที่ใหม่เข้ามาที่ใหม่เข้ามา
อืม
ยิงหน่อย
นอกนู่นกลับเข้ามาวินเนี่ย
หลังคอนเทนเนอร์
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอามาให้ลงนะ สอบมันขังตัวเองเหรอ
มันขังตัวเอง
ได้
มันทุบตัวเองมันทุบตัวเอง
เอา
Quadra kill.
นู่นน่ะอยู่นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
ไกลตายตัวนึง
Dominating.
ดาวสองตัวไกลดาวสอง
สวย
Unstoppable.
นี่ อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านยังมี
ฝั่งนู้นมีซ้ายมือ
โอเค วิ่ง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 
มันดีออกไปชุบเพื่อนนอกวง
หมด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  ตรงนั้นหมด
มันดีออกไปชุบเพื่อนนอกวง
วิ่ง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 โอ้โหเยอะจังวะเหี้ย
เดี๋ยวดิฝั่งนู้นเยอะเลย
ซ้ายมือยังลุ่มล่ำเลยตรงตัวเครื่องดีดอ่ะ
บนฟ้าเหรอ
เครื่องดีดตัวเครื่องดีด บ้านนี้บ้านนี้บ้าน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 นี้มีบ้านนี้มีนี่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 
เปิดจุด
ไปตรงนั้น
เจอแล้วเจอแล้ว
เขาแตะเขาแตะ
สวย
cooldown อยู่
ยังมีอีกนะตัวอะไรมีนะ
อีกสองตัวมีสองตัวใช่ใช่ใช่
ได้เงินซื้อไอเทมใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
น่าอยู่ด้วยกันไอ้ซ้าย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 
ไม่อยู่ซ้ายหมดเลยสองตัว
ข้างหลัง
ซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่างมันจะไปชุบเพื่อน
เป็นบาน
ชุบได้เหรอชุบได้เหรอดีๆ
ให้ผมขึ้นก่อนให้ผมขึ้นก่อนโอไลออนผมมีโอไลออน พี่ผมขึ้นไปแล้ว
ชุบแล้วชุบได้ชุบได้แล้วชุบได้แล้ว สวย
ตาย
ซ้ายซ้ายดีดเข้ามาซ้ายดีดเข้ามา
ซ้ายซ้ายดีไปนู่น นู่นน่ะ
มานี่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 เขาเจ็บเขาเจ็บ
แล้วมันยืนเอ๋ออะไร
พบศัตรูแล้ว
มานี่เขาเจ็บ
เสียงการระเบิดลุ่มล่ำเลยระวังนะ
ข้างล่างมีนะ
มี รู้เหรอ
โดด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 มันโดดมันโดด
อ๋อเหี้ย
ขึ้นไปข้างบนขึ้นบนขึ้นบน ดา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 
อ๋อมี
เสียงเหรอมีเสียงนี่เหรอ
Spree.
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ไปตรงนั้น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
เอาเลยเลยมาให้แล้ว
หลัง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 
แล้ว
150
โอ้โห
เรียบร้อยกูไม่ได้คิว
กระสุนหมดพอดี <laughs> กระสุนหมดพอดีโคตรมึน เรียบร้อยอ่ะ